สวัสดีครับ คุณค่าทางจิตใจนะครับ วันนี้เสนอคลิปที่เป็นความภาคภูมิใจของอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของผมที่ได้เกิดมาที่อำเภอห้วยทับทันนะครับ แล้วก็ได้รู้จักหลวงพ่อห้วยนะครับ ที่เราจะนำเสนอวันนี้ แต่ที่ชื่อจริงๆของท่านนะครับ ชื่อจริงๆของท่านก็คือหลวงพ่อจรัส เขมจารีนะครับ ซึ่งเป็นชื่อทางพระของท่านนะครับ แต่คนมักจะเรียกท่านว่าหลวงพ่อห้วย แต่คนในพื้นที่จะเรียกท่านว่าหลวงพ่อใหญ่นะครับ แต่คนนอกๆนะครับ ก็จะเรียกว่าหลวงพ่อห้วย ด้วยเหตุที่ว่าท่านพักอาศัยแล้วก็ท่านได้สร้างคุณงามความดี แล้วก็ได้ปฏิบัติสร้างวัดที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ คนอื่นๆที่อยู่ข้างนอกก็เลยเรียกท่านว่าหลวงพ่อห้วย ครับ ต่อไปนี้ผมก็จะเรียกตามคนอื่นๆนะครับ ก็คือจะเรียกว่าหลวงพ่อห้วยนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับ ในการนำเสนอวันนี้นะครับ เราก็เสนอเหรียญของท่านหลวงพ่อห้วยนะครับ ก็ไม่เชิงเป็นเหรียญนะครับ เป็นรูปหล่อเหมือนนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ มีกรอบครบทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ด้านหลังของกรอบนะครับ ก็เป็นสีขาวปกติ ด้านหน้าก็จะเขียนรูปทรงเหมือนการสร้างพระอื่นๆทั่วๆไปนะครับ สิ่งที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับ ตัวที่นำเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อห้วยนะครับ รุ่นลายเซ็นเงินล้านนะครับฮะตัวนี้ก็คือรุ่นลายเซ็นเงินล้านนะครับ เดี๋ยวเราแกะเข้าไปดูข้างในนะครับอ่ะตัวนี้ น้ำหนักของเหรียญค่อนข้างหนักนะครับ ค่อนข้างหนักนะครับอ่ามีลักษณะค่อนข้างหนัก ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าหลวงพ่อห้วยเนี่ยเป็นที่นับถือของคนจังหวัดศรีสะเกษมาก ท่านได้ฉายาว่าเป็นผู้ที่มีวาจาสิทธิ์นะครับ ก็คือพูดสิ่งใดมักจะเป็นไปตามสิ่งนั้นนะครับ ก็เป็นที่เคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับ แล้วท่านก็ในตำแหน่งของท่านนะครับ ท่านปกครองเป็นเจ้าคณะอำเภอ หลายอำเภอมาก ทั้งอำเภอห้วยทับทัน อำเภออุทุมพรวิสัย อำเภอปางกู่ อำเภอ ราศี อำเภอ โอ้ หลายอำเภอเลยนะครับ ที่ท่านปกครองก็คือเป็นเขตการปกครองที่ที่กว้างมากนะครับ แล้ว ท่านก็ ดูแลคณะสงฆ์ ในเขตการปกครองได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วเรามาถึงเหรียญของท่านนะครับ เหรียญ รุ่นเงินล้าน เอ้ย เหรียญรุ่นลายเซ็นเงินล้านนะครับ รุ่นนี้นะครับ ออกมาเป็นรูปร่างลักษณะของ เตาโบราณนะครับ เป็นเตารีดนะครับ เป็นรูปละเป็นรูปลักษณะเหมือนหน้าเตารีดนะครับ แล้วก็เป็นรูปท่าน นะครับ เป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อห้วย เป็นนูนสูงขึ้นมานะครับ นั่ง ขัดสมาธิเนาะ นั่งขัดสมาธิหรือขัดสมาธิ แล้วก็บนอาสนะนะครับ ที่มีชั้นอยู่นะครับ ก็จะมีความสวยงาม มีความโดดเด่นนะครับ ส่วนเราดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง ลาย ลายเส้นตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของยันนพเก้านะครับ ที่เขียน ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเขียนว่าหลวงพ่อห้วยนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลายเซ็นของท่านนะครับ เรียกว่าลายเซ็นเงินล้านนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าอาจจะมี เนื้อผสมนะครับ เป็นเนื้อผสม นี่ก็คือเป็นลักษณะเหรียญที่เป็นเหรียญ มี ทอง มีทองผสมนะครับ เป็นทองเหลืองผสม แล้วก็ทำให้มีน้ำหนักของเหรียญมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ในลักษณะของ ของของการ การดูนะครับ ก็เกิดก็มีความสวยงาม มีความเหมาะสมนะครับ เป็นลักษณะของ เหรียญ ของ ของทางศาสนาพุทธโดยปกติอยู่แล้วนะครับ แต่มีน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในสิ่งที่เรา ได้มาก็คือ อ่าไม่แน่ใจแล้วว่า ได้มายังไง เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปร่วมทำบุญ ฝังลูกนิมิตหรือว่าที่วัดของท่านจัดงานอะไรเป็นวัดประจำอำเภอครับ ที่อยู่อำเภอในตัวอำเภอห้วยทับทันเลย แล้วเราก็เป็นคนอำเภอห้วยทับทันด้วย เวลามีงานที่วัดเราก็จะไป ทำบุญเนาะ วัดที่หมู่บ้านเราก็พาคนไปทำบุญ ก็เลยไม่แน่ใจว่าได้มาช่วงไหน อาจจะเป็นช่วงฝังลูกนิมิตก็ได้นะครับ เพราะตอนนั้นก็ได้ไปกราบท่านด้วยนะครับ หรืออาจจะได้มาจากพ่อกับแม่ที่ไปทำบุญป้าไปทำบุญแล้วก็เอามาให้หรือเปล่าก็เลยไม่ชัดเจนนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เลยไม่ชัดเจนในเรื่องของของการได้เหรียญมานะครับ แต่ ก็ พอได้มาดูแล้วก็เห็นว่าเออมีความสวยงามนะครับ นะครับ แล้วก็ในฐานะที่เรานะครับ ในฐานะที่เราเป็นคนอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษก็เลยมีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอ เหรียญหลวงพ่อห้วยครั้งนี้ให้ทุกคนได้รับชมรับชะรับทราบ <laughs> จะหลุดอีสานอยู่เรื่อยเลยนะครับ รับทราบนะครับ เพื่อที่จะ ได้รู้จักหลวงพ่อห้วยมากขึ้นนะครับ หลวงพ่อห้วยวัดประชารังสรรค์อยู่ในเขต อำเภอห้วยทับทันนะครับ ใครที่ ผ่าน หน้าอำเภอห้วยทับทันก็คือถนนสุรินทร์ศรีเกตนะครับ ผ่านหน้าอำเภอห้วยทับทันที่ วัดของท่านก็จะ ติดกับหลังอำเภอนั่นเองนะครับ ก็จะมาด้านหลังอำเภอนิดนึงนะครับ เยื้องๆนิดนึงออกมาด้านข้างของอำเภอนิดนึง ก็สามารถแวะไปกราบไหว้บูชานะครับ ที่วัดของท่านได้นะครับ ครับ นี่ก็เป็นคุณค่าทางจิตใจที่ผมเคารพบูชาในฐานะของคนห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เลยนำเสนอท่านเพื่อให้ทุกคนได้รับทราบใน เหรียญของท่านนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ติดตามมาด้วยดีเสมอมานะครับ ครั้งหน้าเราจะนำ คลิปที่เป็นความภาคภูมิใจสิ่งไหนมานำเสนออีก ก็ติดตามแล้วก็ เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณนะครับ